สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูการเจาะบาดาล ธุรกิจเจาะบาดาล ตอนนี้ไปที่75 เมตรแล้ว18,000ครับ เหมากันไปเลย เขาจะมีท่อ PVC มาครับนะ ชน รับเจาะบาดาลเนาะ ชนบาดาลนะชนบาดาลนะ โอ้ ชุดนี้นะ500,000น้องบวกรถก็700,000นะ แล้วก็ปั๊มลมนะครับปั๊มลมอีก 450,000ก็ได้ดีน้อง ชนบาดาล รับเหมาเจาะบาดาล คนรับเจาะบาดาล 4-6 นิ้วนะครับ เหมาอยู่ 18,000อ้าวตอนนี้จะ80ยัง70เท่าไหร่แล้วนะ
หมดท่อนนี้77เมตร
อ๋อหมดท่อนนี้77ดิน ก็เหลืออีก3 เมตรเนาะ เอา77 เมตรแล้วพี่น้องตอนนี้
เริ่มใสยังน้ำเนี่ยโอ้
โอ้เจอตาน้ำแล้วพี่น้อง
น้ำแล้วครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เจ้าของนานี่ชอบมากเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจจะ นอนดิ้นทนทุรายคืนนี้ <laughs> เพราะว่าน้ำออกดีเหลือเกินพี่น้อง เดี๋ยวจะใช้โซลาร์เซลล์ครับนะแล้วก็ ลงบ่อตัวนี้แล้วก็ถ่ายไปที่ทุ่งนาครับทำนา เวลาฝนไม่มานะพี่น้องก็ช่วยได้77 เมตรแล้วเหลืออีก3 เมตร ทีมงานชนบาดาลครับจากเมืองช้างสุรินทร์ นะ เขตสุรินทร์บุรีรัมย์นะพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็เรียกใช้บริการได้ เหมากันที่อยู่ประมาณ 18,000 นะครับตัวนี้ 18,000 เจอของแข็งซะด้วยครับนะ 0923814731 0971604255 ครับนะ สอบถามได้ โอ้ลงทุน1,200,000 ใช้ปาร์ตี้โฟมช่วยด้วยครับนะล้าง คนสร้างเขาเก่งนะ นี่ครับ ปั๊มใช้ปั๊มไฮดรอลิก แบบปั๊มเฟืองสองตอนพี่น้องไง สี่สูบน่าจะ โอ้เครื่องนิสสันนี่เนี่ย นิสสันฝาขาวพี่น้องเนี่ย ชุด control ครับชุด control หมดท่อนนี้ก็77 เมตรครับ นี่ครับ Airman PDS 400 S นี่ใช้พลังงานใช้ลมอยู่น่าจะเขาบอกว่า7 บาร์นะ 4BG1 ครับ4สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ โอ้ย้อนแสงหน่อย ค่าตัว 450,000 ครับ ชุดสำคัญเลยชุดสำคัญนั่นเนี่ย โอ้ แพงกว่า4ประตูอีกนะพี่น้อง 450,000 ครับนี่ถ้าใหม่ๆน่าจะเป็นล้าน อ่ะ ใครที่อยากทำธุรกิจนี้ก็สอบถามได้ครับเดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่ง ใช้อีซู ช่วงยาว ไม่จำเป็นก็จะ100แรงหรือ115ก็ได้ โอ้ช่วงยาวก็จะใส่ของได้เยอะครับ โอ้หม้อน้ำมี โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้มีหล่อเย็นด้วยครับนี่ นี่ครับโอ้มีที่ ดัดแปลง ชุดที่500,000นะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่ง นี่ครับ ก็ถือว่าไม่แพงน้องไม่แพง ชนบาดาลนะชนบาดาล จัดให้ โอ้นี่ถ้าชั้นหินนะเจอหินเลย ตอนนี้77 เมตรแล้วพี่น้อง จะเอาให้ถึง80แล้วก็จะหยุด ตาน้ำออกเรื่อยๆครับ นะ โครงสร้างเนี่ย เอ๊ะทำไมแพงจัง แพงไหมนี่ ชุดนี้500,000นี่ แล้วก็ฝีมือครับ ช่างสร้างก็อยู่สุรินทร์นี่แหละพี่น้อง เครื่องยนต์นี่ปั๊มนี่ครับ ได้น้ำใช้ทั้งปีแน่ ตอนนี้กี่เมตรแล้วลูกพี่
77 เมตร
77เนาะ
77
ตาน้ำดีไหม
ดีอยู่ครับ
น้ำดีมากใช่ไหม
ครับ
เท่าที่เจาะมาเนี่ยถือว่าโอเคใช่ไหม
ครับ
ผ่านอยู่
ผ่านอยู่ครับ
แล้วเจาะแล้วพุ่งไปทั้งเครื่องมีไหม ฮะมีบ่ ลอยไปทั้งเครื่องเลยอะลอยทั้งรถอะมีไหม ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
แบบ ลอยทั้งรถเลยอะ6 ล้อนะลอยไปบนฟ้าน่ะ โอ้ถ้ามีก็อยู่ไม่ได้เนาะตัวใครตัวมันเลยน้องอ่ะเหลืออีก3 เมตรพี่น้อง อีก3 เมตรเบิกตังค์กลับบ้านเลยครับ แล้วทิ้งไอ้เครื่องเจาะบาดาลอยู่นี่แหละไม่ต้องเอาไป นะ โอ้นี่ช่างชนที่มันช่างชนบาดาลนจากสุรินทร์ อ่ะ ค่าตัวเนี่ยบริการนี่คนละพันนะต่อวันเนี่ย เดือนหนึ่งก็30,000ครับนะ
ไล่โคน
โอ้ไล่โคลนนี่ ไล่ไปไหน
ไม่ลงสระ
โอ้ ไล่ไปกรุงเทพนะ
ไม่
อ๋อไล่ลงสระนะ ไล่โคลนน้อง เอ๊ะเจาะไปแล้วถ้าเหล็กมันขาดล่ะ
ไม่ขาดก็ต้องไปลงทุนใหม่
บอแมนมันอยู่
ทิ้งเลย
ข้างล่างอ่ะ
ทิ้งไปเลย ไม่มีที่เอาแล้วเนอะ
โอ้
โอ้
โหเติมครับ
ใส่ไป
ใส่น้ำยาปะ
ใส่ที่เขาใส่มาเนี่ย
อ๋อปาร์ตี้โฟมอะปาร์ตี้โฟมเขาเรียกปาร์ตี้โฟม
อันนี้ไม่ใส่แล้ว เอาไปล้างรถดีเนาะโป้มเนี่ยโป้มลายดี
ล้างรถ อ่ะ อีก3 เมตรครับจบ เอา
มาแล้วหนีลบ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 
ลงเร็วไหม เอา โอ
โอ้
้ โอ้น้ำขึ้นมาแล้วพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวลงหมด3 เมตรนี่ก็หยุดครับ โอ้แข็งบ่ เฮ้ยเจอของแข็งบ่ โอ้ แข็งบ่ สู้กันสักตั้งครับ ชุดนี้ถ้าเสร็จก็จะ 80 เมตรนะพี่น้อง ก็ถือว่าธุรกิจนี่ดีครับนะ ที่เจาะบาดาล ผมต้องขอตัวก่อน เย็นแล้วครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ